EATER The Journey บุกร้านลับโชคชัยสี่ชิมไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ทำวันต่อวันแบบโฮมเมดโดยมะพร้าวสดจากสวนที่บ้าน
ช่วงที่ขายดีผลิตไอศกรีมต่อครั้งก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลต่อวัน
สวัสดีชาว EATER The Journey ทุกท่านครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โชคชัยสี่ย่านที่มีของกินอร่อยแทบตลอดทาง แต่ร้านที่เราจะไปต้องออกแรงลัดเลาะเข้าไปในซอยที่ทั้งลึกและลับ วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยของหวานกันก่อนบ้าง กับร้านไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ นี่คือร้านไอศครีมโฮมเมดลับๆ ในซอยโชคชัยสี่ที่ต้องปักหมุดตามมาเท่านั้น เพราะแทบจะไม่มีใครคิดว่าที่นี่มีของหวานแสนอร่อย จะมาอยู่ในซอยลับแบบนี้ แต่ไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ที่มีคุณฟลุกเป็นเจ้าของร้าน เปิดมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วครับ และมีลูกค้าประจำอยู่ตลอดเวลา ทั้งหน้าร้านและขายส่ง เพราะมีโรงงานทำไอศครีมเป็นของตัวเองอยู่หลังบ้านนั่นเอง แถมจุดเริ่มต้นของการขายไอศครีมก็เกิดจากที่บ้าน มีสวนมะพร้าวอัมพวาเป็นของตัวเอง แต่ก็มีช่วงที่มะพร้าวราคาถูก และผลผลิตก็เยอะเกินไป จึงอยากจะนำมาแปรรูปสร้างมูลค่า ก็เลยนึกถึงไอศครีมนี่แหละครับ รวมถึงคุณยายก็เคยทำไอศครีมกะทิขาย เลยไปขอสูตรมาทำต่อ แต่ปรับเปลี่ยนสูตรโดยการเพิ่มเนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าวลงไป ซึ่งกว่าสูตรจะลงตัวก็ใช้เวลาอยู่นาน จนมาเป็นไอศครีมกะทิมะพร้าวสดที่ขายดีจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันขายได้เฉลี่ยวันละกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ทั้งหน้าร้านและขายส่ง ยิ่งจะเป็นช่วงพีคๆแล้ว ตกวันละกว่า หนึ่งร้อย กิโลเลยทีเดียว มีทั้งเมนูไอศครีม น้ำมะพร้าว รวมถึงไอศครีมรสชาติอื่นๆ แต่จะมีแบบไหนบ้าง ไปให้คุณฟลุกเป็นคนแนะนำกันดีกว่าครับ
เจ้าของร้านนั่งรอต้อนรับอยู่แล้วครับ สวัสดีครับคุณฟลุ๊คครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามถึงไอเดียการตกแต่งร้านคอนเซปต์หน่อยสิครับ
ก็หลักๆก็คือเรามองว่าร้านเราเป็นร้านของหวาน
อืม
เราก็อยากจะตกแต่งให้มันออกแนวแบบน่ารักตะมุตะมิ แล้วก็บวกกับว่าชอบเก็บพวกของเก่าสะสม
เอาล่ะมาเข้าเรื่องกรรมวิธีการทำไอศกรีมกะทิมะพร้าวสดกันหน่อยครับ
ค่ะ
เล่าให้สองฟังหน่อยว่ามีองค์ประกอบส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบหลักของเราก็จะมีเป็นกะทิกะทิเนี่ยเราก็จะใช้กะทิของทางทับสแก เพราะว่ากะทิที่นี่จะสดแล้วก็หอมค่ะ มะพร้าวเนี่ยเราก็จะเอามาจากสวนของเราเองที่อัมพวา
อืม
แล้วก็เราก็จะคัดเนื้อมะพร้าวชั้นครึ่งถึงสองชั้น ชั้นครึ่งเนื้อมะพร้าวมันจะไม่อ่อนเกินไป แล้วมันก็จะไม่แข็งเกินไป
อืม
มันจะมีความนุ่ม ปั่นผสมรวมกับน้ำมะพร้าวสด
คุณฟูครับด้านหลังนี่สองเห็นโอ้โหสาวๆเต็มเลยเขาทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
น้องๆจะเป็นแผนกทำไอศครีมค่ะ
อืมและข้างหลังนี่คือโรงงานเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ
เราเราผลิตที่ข้างหลังร้านเราเลย
้ นะแล้วมีแบบส่งออกให้แบบไปที่ร้านอื่นๆไหมครับ
มีค่ะ ก็จะมีลูกค้ารับไปขายอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เยอะ
ครับผม แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ปริมาณของมะพร้าวประมาณเท่าไหร่อะครับ
ถ้าถ้าปกติยังปกตินะคะ ก็ประมาณสองร้อยลูก
โอ้โฮ
แต่ถ้าจะแบบพีคๆเลยช่วงที่ออเดอร์เยอะๆช่วงที่ขายดีก็ประมาณห้าร้อยลูก
อือฮึ อื้อฮือ
ค่ะ ต่อวันนะคะ ผลิตไอศกรีมต่อครั้งก็ได้ประมาณห้าสิบกิโลค่ะ
โอ้โฮ
ถ้าช่วง peak ที่ขายดีมีออเดอร์มาเยอะๆก็หนึ่งร้อยกิโลต่อวัน
โห
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีนะสองเข้าใจนะว่ามันก็จะเป็นไอติมกะทิมะพร้าวสดมาก่อนแต่เห็นในเมนูเนี่ยมันมีหลากหลายรสชาติเพิ่มเข้ามา
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับผมคุณฟลุ๊ก
ก็จะมีเป็นไอติมกะทิรวมมิตร แล้วก็ไอติมชาเขียวชาไทย
อือฮึ
เราตามเทรนด์ด้วยล่ะค่ะช่วงนี้ก็คือ
อืม
feedback ของชาเขียวชาไทยอย่างเงี้ยก็มาแรง ก็คือใช้ใบชาใต้แท้ๆเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ใช้ผงมัทฉะ เราก็จะเป็นผงมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นส่วนผสมค่ะ
โอ้โฮ ไอศกรีมในลูกมะพร้าวอ่อนเมนูนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับ
เมื่อ ห้า ปีที่แล้วอะค่ะตอนที่เริ่มเปิดร้านใหม่ๆ
อืม
คือมันก็ยังไม่ไม่มีใครทำ แล้วเราก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันมาอยู่ในลูกมะพร้าวสีเขียว มันน่าจะแตกต่าง
อืม แล้วก็มีไอศกรีมทั้งสี่รสชาติ
แล้วก็จะมีเอ่อเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย ทางร้านมีท็อปปิ้งทั้งหมด สิบหก อย่างค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็น signature ของทางร้านอะนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนใบเตยค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแท้
อืม
เอามามวนกับน้ำกะทิแล้วก็เอ่อน้ำใบเตย
ครับ ครับผม
ค่ะ
เมนูต่อไปครับผมอยากทานนี้ครับผมคุณฟลุ๊คครับน้ำมะพร้าวปั่นนะครับมีไอศกรีมกะทิมะพร้าวด้วยจุดเด่นของเมนูนี้
ค่ะ เราใช้น้ำมะพร้าวสด
ฮะ
แท้ๆเลยในการปั่น โดยที่น้ำมะพร้าวเราจะไม่นำไปปรุงหรือว่าผสม
อืม
แล้วก็เนื้อมะพร้าวของเราที่ใช้ปั่นลงไปเนี่ยเราคัดเนื้อ ก็คือเหมือนไอศกรีมเลยอะค่ะเนื้อชั้นครึ่งถึงสองชั้น
อืม ครับ
ทางร้านก็จะมีสองแบบ ก็จะมีแบบว่าใส่นมแล้วก็ไม่ใส่นม
อืม โอเคนะครับแล้วก็เลือกไอศกรีมได้ด้วยคุณผู้ชมครับไอศกรีมกะทิมะพร้าวสดแบบแซนด์วิชหรือว่าวาฟเฟิล
ค่ะ เราก็อยากจะลองทำเป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมา
อืม
เอามา mix and match คู่กับไอติมกะทิของทางร้านเนี่ย มันก็เข้ากันได้ดี มันก็อร่อย feedback จากลูกค้าก็ตอบรับดี
อีกหนึ่งอย่างที่สองชอบมากขนมปัง
ถ้าเป็นขนมปังก็จะเลือกท็อปปิ้งได้สองอย่าง
แล้วก็เลือกรสชาติไอศกรีมได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณฟลุ๊คครับสองถามถึงความภูมิใจหน่อยสิตั้งแต่เปิดร้านมาโอ้โฮจนบริหารโรงงานเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
อืม
เพราะว่าเริ่มต้นที่เปิดร้านเนี่ย ฟุกได้นำสูตรไอติมกะทิของคุณยายนำมาดัดแปลง
ครับ
เอามาขายมาเปิดร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกค้าก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ทำให้ร้านเนี่ยเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้า
อืม
ลูกค้าประจำด้วยนะคะที่คอยแวะเวียนเข้ามาสนับสนุนมาซื้อไอศกรีมกับทางร้านเราเป็นประจำ
อือฮึ
อยากจะขอเรียนเชิญลูกค้าใหม่ๆ
อือฮึ
ให้แวะเวียนเข้ามาชิมไอติมของทางร้านเราได้นะคะ
อืม
ร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงครึ่งนะคะ วันหยุดไม่มีค่ะ เปิดบริการทุกวัน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะรับไอศกรีมไปขาย โทรมาสอบถามข้อมูลของทางร้าน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
อืมโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณฟลุ๊คครับที่มานั่งพูดคุยกับรายการ
ค่ะ
EATER THE JOURNEY ของเรานะครับผมขอบคุณครับคุณฟลุ๊คครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อื้อหือมีโรงงานทำไอศครีมเป็นของตัวเอง แถมวัตถุดิบหลักอย่างมะพร้าวก็มาจากสวนของตัวเองอีกด้วย แล้วแต่ละเมนูจะรสชาติเป็นยังไง ก่อนจะละลาย ไปชมและชิมพร้อมคุณสองกันครับ
ไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ฮะเมนูแรกของเราครับนั่นคือไอศครีมในลูกมะพร้าวอ่อนฮะ คุณดูสิครับนี่คือห้าสิบบาทครับได้ไอศครีมสี่ลูกมีเนื้อมะพร้าวด้วยท็อปปิ้งเนี่ยต้องเลือกเป็นมันเชื่อมนะฮะฝอยทองแล้วก็ข้าวเหนียวนั่นเองแหละนะคุณผู้ชมโห top ข้างบนนี้ฮะ อร่อยมากกรอบๆเลยไอติมกะทิมา เนื้อไอศครีมของเขาเนี่ยมันมีความนวลนะครับหอมกลิ่นมะพร้าวขึ้นมาอีกหนึ่งรสชาตินะครับผมมาดูครับรวมมิตร กลิ่นอบควันเทียนคุณผู้ชมคุณจะไม่เคยได้ทานไอศครีมรวมมิตรที่แบบหอมขนาดนี้ที่ไหนมาก่อนต่อไปเป็นรสชาตินะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นคือชาไทย ชาจากปักใต้แท้ๆหอมๆชาเขียวมัทฉะฮะ เป็นชาเขียวที่เป็นผงๆที่แบบเขาสกัดมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยคือมัทฉะผงมัทฉะแบบนั้นนะคุณผู้ชมเมนูต่อไปอยู่ตรงนี้ครับนี่คือเมนูขนมปังไอศครีมกะทิมะพร้าวสดนะฮะไอติมสามลูกขนมปังแล้วก็สองเพิ่มท็อปปิ้งเป็นนะฮะข้าวเหนียวใบเตยฮะ enjoy ครับ ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับผมมีความหอมใบเตยมากๆเลยจริงๆเซอร์ไพรส์คือพอทานกับไอติมแล้วเนี่ยมันไม่ได้แข็งนะยิ่งบวกกับไอศครีมกะทิมะพร้าวสดแบบนี้โอ้โหมันยิ่งบวกความหอมเข้าไปเลยคุณผู้ชมครับทานกับขนมปังฮะแบบนี้ฮะ ขนมปังนุ่มครับไอศครีมหอมๆข้าวเหนียวนะฮะกลิ่นใบเตยหอมๆเมนูนี้คุณห้ามพลาดเลยครับไอติมวาฟเฟิลดูสิเขาจะเสิร์ฟเป็นกล่องนี้นะครับหนึ่งกล่องมีห้าชิ้นในราคาแปดสิบบาทเท่านั้น Enjoy ครับ วาฟเฟิลกรอบๆคุณผู้ชมครับ texture เขาคล้ายๆเหมือนอารมณ์แบบกรวยใส่ไอติมอะนะ เมนูวาฟเฟิลนี้ครับคุณผู้ชมซื้อกลับไปแช่ในตู้เย็นทานได้เลยครับอร่อยมากๆครับอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายคุณผู้ชมน้ำมะพร้าวปั่นนะครับบวกเข้าไปด้วยไอศครีมกะทิมะพร้าวสดนะฮะ โคตรดีเลยคุณผู้ชมเหมือนอารมณ์สองดื่มมิลค์เชคเลยอะความหอมของกลิ่นมะพร้าวยิ่งตัวเนี้ยยิ่งมีความชัดมากยิ่งมีความกลมกล่อมมีความมันนะฮะผสมผสานเข้าด้วยกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองทานกับไอศครีมดูครับดูสิ คุณต้องไม่พลาดร้านนี้นะไม่ว่าคุณจะบ้านไกลอยู่ที่ไหนยิ่งใครอยู่บ้านใกล้ร้านของเขาเนี่ยใครที่อยู่ย่านนี้ฮะโชคชัยสี่มากันได้เลยสะดวกครับหรือว่าใครอาจจะอยู่ห่างกันสักนิดนึงลองมาทดลองด้วยตัวเองสำหรับความอร่อย รสชาติของหวานหอมๆแบบนี้กับวัตถุดิบดีๆที่ทางร้านเขาเลือกให้กับคุณฮะกับไอศกรีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ครับ
ไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ ร้านไอศครีมโฮมเมดลับๆ ที่ควรตามมาลอง สามารถเดินทางมาบนถนนโชคชัยสี่ จากนั้นเข้าโชคชัยสี่ ซอย ยี่สิบ ตรงเข้าไปประมาณ สี่ร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าแยก สอง ตรงไปอีกตามซอย อีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงร้านแล้วครับ หรือสแกนแผนที่ตรงมุมขวาล่างของจอได้เลยครับ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ